ตรงป้าย อีช่า สูงไปไหน <laughs> จริงๆถ้าฝนไม่ตกจะให้ไปยืนกลางสะพาน แต่คิดว่าน่าจะ
โอ้สวยเนาะวิวสวยเนาะ
ใช่ค่ะเขาทำสวย
อืมทำสวย
เนี่ยถ้าถ้าฝนไม่ตกจะให้ไปยืน
มันลื่น
แต่ตอนนี้ลื่น
อันนี้เหรอ
ใช่
มันตกอยู่ ได้นะคะ
อึบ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  อ่ะเดินอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย อุ้ยหนาว
เย็น
แม่มายืนนี่
เดี๋ยวก็กระโดดไปดู
<laughs>